เออสวัสดีทุกคน <laughs> ไม่ได้เจอกันนานเลยน่าจะสามเดือนได้มั้งน่ะโอ้ยโม่แป้งก็มีอะไรอยากจะบอกคือคิดถึงทุกคนมากๆเลย เร็วๆนี้โม่แป้งก็อาจจะกลับมาให้ทุกคนได้หายคิดถึงกันนะ เดี๋ยวนางลับแลมีอะไรจะพูดกับทุกคนด้วยหน่อยน่ะ ไปฟังกันเลย สวัสดีทุกคนคิดถึงนางลับแลกันไหมจ๊ะ <laughs> โอ๊ยปวดหัวจริงๆที่ห่างหายไปนานนั้นก็เพราะว่ามือถือเมมเต็มนั่นเอง <laughs> และน้องๆไม่ต้องถามนะว่าทำไมไม่เล่นในคอม กูไม่ถนัดตอนนี้ก็ <laughs> มีมือถือเครื่องใหม่แล้วก็รอดูกันด้วยนะ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามแล้วก็รอดูเสมอมาเลย ยังไงก็ฝากสนับสนุนแล้วก็เป็นกำลังใจด้วยล่ะ รับรองเลยว่าแสบๆเสียวๆเหมือนเดิมไปแล้ว